ค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะเฮามาพบกับพ้อกับยายสิทแปดหลอดพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้เสียบอกข่าวหมอร้องหมอรำก็คือข่าวของน้องยูกิเพ็ญผกา หรือว่ายูกิไหทองคำพี่น้องคะ
ค่ะ มื้อนี้มีเรื่องหยังสาวคำพ้อย
เรื่องที่บ่เป็นเรื่องเรื่องที่แบบว่ามี FC แม่ๆบางคนเพิ่นได้ไปแชร์พี่น้องคะไปแชร์ก็คือรูปบ่ว่าสิเป็นรูปเป็น TikTok เป็นโพสต์แต่ละโพสต์น่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ ไปแชร์ในกลุ่มของกลุ่มกลุ่มหนึ่งอ่า
ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น ก็คือเกิดแบบว่ามี FC บางคนพี่น้องคะเพิ่นมาคอมเมนต์
ค่ะ
คอมเมนต์ว่าสิแชร์มาหยัง
อ่าข่อยบ่อยากบ่อยากเบิ่งเด้
ข้อยบ่ได้บ่อยากเบิ่งบ่
อ่าข่อยบ่ได้
เออ
ติดตามเด้ข่อยบ่ได้อยากเบิ่งเด้อิหยังประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
เออ อันนี้มันเป็นกลุ่มอันนี้เดะเจ้าสิแชร์มาหยังจั่งซี้พี่น้องคะ
อ่า ค่ะ ซึ่งมันก็พูดได้ว่ามันมันบ่พอสิเป็นเรื่องค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นเป็นดราม่านิดๆ อันนี้คือทำให้ตัวศิลปินเพิ่นได้รับความเสียหายแน่ก็คือเสียหายทาง
ค่ะ จ้ะ จิตใจ
จิตใจค่ะซึ่งเพิ่นบ่รู้เรื่องเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ที่แบบที่ได้ไปโพสต์ลงแบบนั้นน่ะเพิ่นบ่รู้เรื่อง
อืม
แต่ว่ามันก็อาจสิเป็นความ
ผิดพลาดบ่
ผิดพลาด
แม่นค่ะ
เด้สาวคำพ้อย
แต่ว่ายายสิท
ว่า
มีพี่คนหนึ่งพี่น้องคะ
ค่ะ
เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นน่ะบอกว่าพี่น่ะได้ทักแชตไปหาแม่คนนี้แล้ว
ค่ะ อ่า
บอกว่าเป็นหยังคือไปแชร์ลงให้เขาด่าน้องยูกิจั่งซั้น ให้ด่าโดนด่าฟรีเลย
อ่า ค่ะ
แม่เพิ่นน่ะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นตอบมาบอกว่า อั่น บ่คิดบ่ฝันว่ากลุ่มนี้
สิบ่ชอบ
สิบ่แม่น สิบ่มัก
อ๋อ
สิแบบว่าสิรังเกียจ สิอิจฉา สิอิหยังน้องจั่งซี้พี่น้องคะ
อ่า คือ อ่า เจตนาของผู้แชร์
อืม
บ่ได้บ่ได้มีเจตนาสิให้น้องเสียหายที่เว้าอยู่นี่ก็แค่ว่าอ่ะโพสต์ลงไปด้วยความว่าเฮาน่ะ
แม่นค่ะ
ชื่นชอบในตัวศิลปินเฮาแชร์เข้ากลุ่มเขานี่ไปเพื่อว่าเฮา happy เฮาเฮาชื่นชอบจัง่ซี้นะ
แม น
บ่ฮู้ว่ากลุ่มนั้นเขาสิเพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่มักอ่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
แม่น เพิ่นสิบ่มัก และและแม่คนนั้นก็ว่า อั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ ลบจั่งใดล่ะฮึ
อ่า
อ้อ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นเลยพี่น้องคะ ก็คือว่า
ค่ะ
แม่ผู้นี้เพิ่นบ่ทันได้เก่งทางโลกโซเชียลปานใดเนาะ ก็เห็นใจเพิ่นอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
อั่น มันรวดเร็วพี่น้องคะ โลกโซเชียลซุมื้อนี้เนาะ
ค่ะ นี่ก็ฝากเนาะสาวคำพ้อยฝากไปถึง อ่าโลกโซเชียลนี่มันเป็นเหมือนดาบสองคมเด้อสาวคำพ้อย
ค่ะ
ถ้าเฮาเล่นให้มีประโยชน์ มันก็มีประโยชน์ค่ะเด้
แม่นแม่น
ค่ะ มีประโยชน์ต่อเฮาหลายมันโซเชียลนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาใส่ไปในทางที่ผิด มันเป็นดาบสองคมที่สามารถฆ่าเฮาได้เด้สาวคำพ้อย
แม่น
อืมจะว่าบ่
ลางคนก็แบบว่าสมมุติว่า
อืม
ไปอ่านคอมเมนต์ที่ทางลบ
อ่า
มันก็เกิดอาการเครียดพี่น้องคะ
แม่น
อิหยังสิเกิดขึ้นตามมาก็บ่รู้
ค่ะ
แล้วแต่ทุกคนสิคิดกันเอาเอง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องเรื่องแม่นค่ะ
เรื่องแนวนี้เนาะ
โอ้ยมัน แต่ว่ายายว่าเนาะ จั่งน้องยูกิกะน้องยูกิเฮาก็เป็นน่าเห็นใจเดะ
แม่นค่ะ
คือคือเพิ่นเพิ่นบ่ได้รู้เรื่องนำก็เหมือนกับว่าเพิ่นได้โดนถูกถูกด่าไปฟรีๆอะ
อืม
อ่าเนาะ
อยู่ซื่อก็ถูกด่า เอ้า
เออ
เลื่อนถ้าสมมุติว่าถ้าเนื่อง ถ้าน้องเนาะ เลื่อนเฟซไปเนาะ แล้วไปเห็นจั่งซี้พี่น้องคะ
อ่า เออก็สิอย่างน้อยก็เสียทางสภาวะจิตใจเราก็ต้องได้รับความกระทบนิดหน่อยแหล้วเนาะสาวคำพ้อย
อืม แม่นค่ะ
ค่ะ นี่ก็ฝากไปถึงพ่อแม่
มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเนาะยายเนาะ
FC ซุคนเนาะค่ะ ก่อนเราสิโพสต์หรือว่าสิกดไลก์กดโพสต์กดแชร์อันใดลงไป
อืม
เราก็พิจารณานิดนึงค่ะพี่น้องว่ามันสิเกิดประโยชน์กับคนที่เราฮักบ่เนาะสาวคำพ้อยค่ะ
แม่นค่ะ แล้วก็ ก็คือว่าข่าวนี้ที่ว่าสิเว้านี่
อืม
ที่เว้าไปก่อนหน้านั้นแล้วเนาะ
ค่ะ
มีแม่ FC ผู้หนึ่งเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์แล้วว่า นี่ฝากเตือนนะคะ นี่อย่าไปแชร์ลงกลุ่มนะ เพราะว่ามีแต่คนด่าน้อง มีแต่คนแซะน้อง
อ่า
ถ้ารักน้องจริง แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองดีกว่าแชร์ไปกลุ่มน้องยูโย
ค่ะ
แชร์ไปกลุ่มน้องยูกิดีกว่า
ค่ะ
อืม ก็คือว่าที่เพิ่นบอกมานี่น่ะ
ค่ะ
ไม่มีเจตนาที่จะมาประจานหรืออะไร
ค่ะ
แม่น ขอความกรุณาด้วยนะคะ
เพิ่น
เพิ่นว่าอยู่
ค่ะ เพิ่นก็มีเจตนาดีเนาะ
แม่นค่ะ
พูดถึงแล้วศิลปินอย่างน้องยูกิเฮานี่ มีแต่คนฮักคนแพงแล้วก็ผู้ใดเห็นผู้สิบ่หลงฮักนางบ่มีดอกค่ะ
อืม
แต่ว่าก็อืมเพิ่น
แต่ว่า อั่น ศิลปินที่เรามัก เราก็บ่อยากให้คนอื่นมาด่านะคะพี่น้องคะ
แม่นค่ะ ถ้าเราได้ยินเราไปเลื่อนพ้อเราก็ยังมีความรู้สึก
อืม
เนาะสาวคำพ้อย มันก็มีความรู้สึกทางใจนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นหยังคือไปว่าน้อง
ค่ะ
เป็นหยังคือเข้าใจน้องแบบนั้นอิหยังจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง
อืม
ค่ะ
นี่แหละ
อ่า
เรื่องแนวนี้เนาะยาย
ค่ะ เราก็เอาจั่งซี้ซะ เรื่องดราม่าผ่านไปเรามาเว้าถึงเรื่องดีๆดีกว่าบ่
แม่น โอ๊ย
อืมเอา
นี่แหละเรื่อง drama แบบนิดหน่อยหน่อย
เออนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็บ่ถึงว่า
ค่ะ
ว่าก็บ่ถึงว่า
ค่ะ แต่ว่าเอาแต่ว่าเอาช่องยายเอาช่องเรานี่เป็นสื่อเนาะ
บ่เป็นหยังหลายดอก แต่ว่าเราก็ หือ
ถ้าไผได้เห็นคลิปนี้พี่น้องคะ
อา ค่ะ
ก็แบบฝากพิจารณา ฝากแบบว่ามีสติก่อนที่จะแชร์อะไรออกไป
แม่นค่ะ
นะคะ
ขอเป็นสื่อกลาง
แม่น
เนาะสาวคำพ้อยค่ะ
ในการที่แชร์อิหยัง แต่ว่ากลุ่มน้องยูกินี่คือแบบว่ามีหลาย มีเป็นสิบเป็นซาวพี่น้องคะ
ค่ะ
สิแชร์ไปไสแชร์ไปเถอะแหม
ค่ะ
เพิ่นให้เพิ่นแบบว่าเพิ่นเปิดแล้ว แชร์แชร์ไม่มีการอนุมัตินะ
สาวคำพ้อยข้อยว่า นี่แหละผู้เลาแชร์ไปนี่ข้อยว่าเลาบ่มีเจตนาสิให้น้องเสียหายเดะเจ้าเชื่อข้อยบ่
ไม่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 
เออ คือคือข้อยว่าเลาเลาแชร์ผิดนั่นแหม คือเลาบ่ทันโซเชียลให้ว่าจั่งซั้นซะ
แม่นจ้ะ
แม่นบ่เจ้าว่าคือข้อยบ่
แม่น ก็คือว่าแชร์ไปก็คืออยากให้คนเอ็นดูหั้นแหละ แต่หั้น แต่หั้น
นั่นล่ะ
หั้นแบบเขาบ่เอ็นดูเออ
อ่าประมาณนั้นซะ
อืม ก็คือ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
คนเราเนาะ
ค่ะ สรุป
จั่งใด
อยากมาเว้าเว้าแต่เรื่องดราม่าหลายมันมันก็สภาวะจิตใจเรามันหดห่อ เอามาเว้าข่าวดีๆนำแหน่
อืม ข่าวดีหยังยาย
ค่ะ นี่แหมมื้ออื่นนี่แหมค่ะพี่น้อง พี่น้อง FC ผู้ฮักแพงน้องยูกิไหทองคำเด้อค่ะ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมามื้ออื่นค่ะ พากัน ดันพากันปั่น
ปั่น
วิว เพลงใหม่ เพลงเขาเอิ้นอัลบั้ม
เพลงเพลง
อัลบั้มเพลงเนี่ยเนาะเออ
เพลงเพลง
เพลง
เพลง เพลงใหม่
ของน้องยูกิ เพลงใหม่ของน้องยูกิไหทองคำค่ะพี่น้อง
ค่ะ ฮักหล้าหน้าพ่อแหล
หน้าพ่อแลค่ะพี่น้องค่ะ
่อืม
ฝากพี่น้อง FC ทุกคนผู้ฮักแพงกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ปั่นวิวซอยกันให้ทะลุสองล้านสามล้านคือกันเนาะสาวคำพลอย
มื้อแรกล้านวิวคือบ่
โอ้คือเอาคันคันได้ล้านวิวล่ะ
โอ้ย ยาย
เอา
มันฮอดอยู่แล้วล่ะ
เอา
มันฮอดอยู่แล้ว
อ่า นั่นละ
เพราะว่า FC ยูกิมีแต่คนปังๆ
แมน
ซัปพอร์ตคือแบบพี่น้องคะ เพิ่นซัปพอร์ตดี
ดูแล แมนค่ะมีแต่คนฮักคนแพงค่ะเฮาสองคนก็เป็นอีกสองคนสอง
อืม
FC นี่แหละค่ะก็จะเป็นคนเขาไปเบิ้งหลายๆรอบปั้นวิวซอยกันค่ะมื้ออื่นเป็นกำลังใจให้น้องยูกิไหทองคำค่ะ
ค่ะ กลุ่มของยูกินี่คือแบบว่าเพิ่นซัปพอร์ตดี
แมน
คือจั่งเรานี่เว้าถึงเรื่องน้องนี่
ค่ะ
เพิ่นก็มาขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณที่เสนอข่าวน้อง ขอบคุณที่ทำข่าวน้องนะคะ เพิ่นก็เว้าม่วนม่วนพี่น้องคะ
แมน ค่ะ บางเทื่อ
แม่ๆ FC
อ่าเฮาสองคนนะคะเฮ็ดอ่านอันใดผิดพลาดไปหรือว่าเว้าอันใดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเนาะบางเทื่อมันก็ผิดพลาดได้ค่ะพี่น้องเฮาเว้าเรียวๆเลยค่ะนี่
แม่น แม่นเอ้า เว้าไปก็
เออ
โอ๊ย ผิด มันก็
เออ มันก็มันเฮ็ดเอาขึ้นบ่ได้นะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็สิพยายามปรับปรุงแก้ไขอันใดส่วนใดที่มันผิดมันพลาดก็สิพยายามปรับปรุงใหม่เด้อค่ะ
ค่ะ
พี่น้องฝากติดตามฝากให้กำลังใจทางช่องเฮาเนี่ยเด้อค่ะ
ค่ะ แล้วก็สาวน้อยวัยสิบหกปีที่ผ่านมา
อ่า อืม
ยูกิ เพ็ญผกา โอ๊ย
สุดยอด เจ้าเห็นสุดสุดเพิ่นแหมงามค่ะข่อยมาข่อยมาแข้งความเดียวข่อยก็บ่บ่ลืมเลยเรื่องสุด
งาม
ออกแบบได้สวยงามหลาย
แม่นค่ะอาจารย์จักรชัยเพิ่นเลาเฮ็ดดีเนาะ
เออ
เลาเฮ็ดแบบ
มัน
costume เฮ็ดอิหยังให้นักร้องเลาดี
แบบว่า อ่ามันมันมัน อ่า บอกถึงได้บอกได้เลยว่า มันมันมีความเป็นศิลปะของหมอลำอ่ะเขาไปในสุดนั่นเด้
อืม
มีชฎา มีอันนี้สวยงามมากเลยสาวคำพ้อยเป็นสุดสีดำแมทกับสีดำทอง
อืม ดำทอง
แมทกันแห้งค่ะงามแห้งค่ะพี่น้อง
แล้วก็ชุด ไอ้สุดท้ายก็สีชมพูแม่นบ่
อ่า
อืม
นั่นล่ะ เรียกเลยว่าสวยงามมากค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละเนาะ มื้ออื่น
ค่ะ
รอชมฮักหล้าหน้าพ่อแหล่พี่น้อง
รอ ค่ะพี่น้อง
เอ้ย
อืม
หลังจากที่น้องก็คือแบบว่าแต่กี้ก็ร้องกับอั่นบอสนกกับจินตหรา
อ่า
พูนลาภพูนลาภ
ค่ะ ค่ะ
อืม แม่นบ่ จินตหรา
ถือบ่
ถูกอยู่ถูกอยู่ถูกอยู่
ถืออยู่เด้เออ
ถูกอยู่ถูกอยู่
นั่นแหละ
เพิ่นก็ร้องคู่กันนี่แหละ แต่ว่าเป็นเพลงนี้คือเป็นเพลงเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ
อืม ฮักหล้าหน้าพ่อแหล่
แมน
พ่อแหล่จังหวัดชัยภูมิ
แมนค่ะ ซึ่งเป็นเพิ่นแต่งเพลงใส่อ่าบ้านเกิดของน้องค่ะ
อืม ค่ะ
นี่แหละค่ะ พี่น้อง ฝากสู่ผู้สู่คน ปั่นวิวซอยกันเด้อค่ะผู้ใดฮักแพงอีหลามือแรกมืออื่นน่ะ
ค่ะ
สุดท้ายเฮาสองคนกะ
ขอลาเพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ
มีข่าวหยังก็สิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องได้ฟัง
ค่ะ
ใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปก่อนค่ะ
บ๊ายบา ย